นี่รถ
เอา
หมูนิวกินก่อน
กินก่อนมาเนี่ยนะ
เอา เบิ่งหมดบ่นิวกินบ่
บาทเดียวเลย
อ
ป้า
อื
ม
เฮาบ่ได้แค้นเลยเฮานะ
ม
เฮาแค้นได้เฮา
อืม
โอ้ยอืมครับครับครับฮะครับบ่ร้อยเหรอ
แมวอ้ายเพื่อนคอยหมด
เป็นยังเป็นยังวะ
หมูเลยอืมมากินไข่ยังไงอืม
อะอืมไปหาแนวใหม่กินอีกอะเอาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโตมาแต่เลาะบุญเลาะงานพี่น้องเอ้ยเลาะบุญเลาะศีลเนาะ
มาเด้อ
อืมเออก็พี่น้องเอ้ย
ป้าปีกไก่มาอีกแล้วไอ้เห็นบ่นี่
เว้นจากหัวเพื่อนที่หนีหอนนอนเลยจัก
แต่ว่า
อืม
ข้างในห้องยังอยากไปข้างนอก
อะนี่อะ
งาม
แกะเอามา
ใช้ถ้วยนี่บอก
นี่ใส่ถ้วยนี่ เอาลูกชิ้นใหญ่มาเจ้า อืมเอาแกะออก
เออ เออ เออมา
เป็นยังไงนะ
ตามมาแมว
หมดเข้ามาว่ามันนี่
อืมอืม
มาเหาะนี่ตามมาหาได้
บ่มา
ได้บ่
อืม
ได้บ่
อืมเอาเลยแหละเอาเลยแหละอืม
เอาได้เลยป่ะ เดี๋ยวเด้อสั่งเว็บไปก่อน
โดยโดย
โอ้บ่เลย
อ่าตัวอะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคู่ทุกคนบ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาว
มาดี
ฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อเนาะโดย ที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวนิวเนาะพี่น้องเนาะบ่าวนิวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวนิวสะพานบุญเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากพาน้องๆเพิ่นไปเลาะบุญเลาะศีลพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดแล้วก็กินข้าวกินน้ำบาดนี้พี่น้องเอ้ย
แมวนี่ลงมาได้จริงได้วะ
เลาะเมื่อยแล้วก็ได้เนาะบ่ยาว
โดยโดยโดย
เออ
สบายดีเด้อพี่น้องเลยเนาะ
โดย
ครับโอ้ขากริศาสตร์ได้เนาะ
โอ้ยเหียนบ่เลย
สาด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 ขาดเลย
ศาสตร์เหนียวจัก
บ่เลยสาดเฮามันได้ปู
โดยโดยว่าหยอกคือว่าหยอก
เออเอาแกะแกะ
เดี๋ยวมันก็มีแน่อยู่เนาะ
พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นทางบะยาวเนาะซื้อมาพี่น้องเอ้ย
โดยโดยคือว่า
ทางลูกชิ้นใหญ่
กินกับน้องคนนี้แหละ
ชิ้นน้อย
โดย อันนี้ทางบะนิวซื้อมาพี่น้องเอ้ย
อืม
ปิ้งไก่คือเก่าบะนิวก็ได้
เจอหัวค่ะ
เออมักพี่น้องเอ้ยมักกินปิ้งไก่เนาะได้แล้วหามบบบเออได้แล้วแกะเอาออกมาแล้วนี่
เราออกมาหกสามเลย
สบายดีเด้อพี่น้องสบายอ้าวมาอีกแล้ว
เอา
เอาให้มันแน่น้อง
เอาลูกชิ้นมันเนี่ย
เอาเอายับเอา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 
เอาออกเอาออก
เออมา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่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 
เมียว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  เอายัง
จับกระยาหน่อยมีเขานะ
เออกินข้าวไปจับแมว
อืม บ่จับแมวล่างแล้วบ่มือพากันล่างแล้วบ่
เพื่อน
นั่งมัน
อืม
อันนี้อันนี้แมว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 มองแมวมองเอา
ไหน มีบ่เขาโอเคมีอยู่
เอง แข่งหานี่มา
ให้ก็บ่กินนะ
กินอยู่เดี๋ยวเห็นหัวกระบาดมันอือ
เข้าไปมุนนะ
เซ็งคือหนบหลายเทื่อแท้อะนะใส่หนังกว่าน่ะ
มามาเดี๋ยวโอ้
อืม
หั่นข้าวไม่เท่าหั่นน้องนิวนี่บ่ปานใดเด้อ
บ่คักเนาะเหนียว เข้าเรือ
แต่มันน่ะข้าว
เออเอาแหลกขึ้นมาดุแต่ว่าหมุนเลยนะ
คือข้าวบ่ได้ช่วยนะ
แม่นเข้าเรือแต่วานนี่บ่
มา
ก็ได้
พี่น้องเอ้ยเนาะข้าวกินน้ำนำกันเด้อ
รอ
ข้าวกินน้ำนำกันแซ่บๆพี่น้องเอ้ยเนาะฮึบ
อืมตีนเลยนี่
ใส่พันตีนบ่
แม่น
อืมเออๆๆ
อือฮึอือบ่เป็นหยังดอก
ฮึบ อืมน้องปิด
อืม
น้องสายฟ้าเห็นแล้ว
ปะหันให้เอาเลย
ปิ้งไก่ลาดบ้านเราพี่น้องเอ้ยอืม
เอาพี่น้องเอ้ยก็ขอโทษขออภัยน้องๆเพิ่นก็กินแบบ
บ้านๆสไตล์เพิ่น
บ้านๆเด็กน้อยเนาะเป็นหยังก็ตามพี่น้องเอ้ยเนาะ
เห็นบ่
ก็เด็กน้อย นี่แต่ถ้าเจ้าต้องกินคืออ้ายนี่
อืม
ฮะ
เปื้อนกินแต่เจ้านะอืม
เขาบอกกลางหมดเลย
หือ
เฮ้ย
เอาถุงยางมานี่ลูก
ฮะ
ถุงยางถุงยางเห็นบ่ถุงยางโอเค
อืม
อืม
มานี่มานี่มานี่เอามานี่นี่ห้อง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 โอเค
ไม่ได้
อืม
เขาบอก
เอออืมเกลือบ่เกลือก็นี่นี่นี่ทางได้เหมือนกันนี่นี่นี่จ้ำนี่นี่จ้ำเลยบัด <laughs> เอ้ากินเหงื่อกินได้เก็บเนาะพี่น้องเอ้ย
บ่
เฮ้ยบ่ปานใดแล้วบาดนี้น้องนิวเอ้ยกาแฟลงไปก่อน
อิ่มแล้วเนาะ
แม่น
เอาเอาจ้อ
อืม
สิเห็นบ่ เป็นยังไง
บ่บ่ปานใดอยากส้มๆ
ชื่อเน่าแล้ว
อืมของแม่เฒ่าเจ้านี่เนาะ
อ๋อ หันยายนี่ซอยชื่อซอยมื้อยังเอาตัวเน่าให้อยู่
บ่บ่แม่นเราบ่ได้เอาตัวเน่าให้มันเน่ากว่า
แม่นบ่อืม
ซื้อมาแต่ซิโน่บอก
มาเลยพี่น้องเด้อนะชื่ออยู่น้องเห็น
นี่ไผมีไผมาหาแล้วมื้อนี้ครับ
มุย
ไผมีไผมาหาบ่โอ
อืม้
นึกกาแฟลงไปก่อนโลด
เรียบร้อยเนาะ
ว้าเด้ออึ้งตึงอยู่บัดนี้อยากอยู่ท้องนี่
อืม
แต่ทำกับกาแฟลงไปก่อนนี่เพิ่นอยากเป็นสายต่างแล้วเดะ
อืม
อืม
สไตล์เพิ่นดอกอะ
อืมมาข้าวกินน้ำกันแซ่บเวอร์
หลังจากอ่าไปเลาะบุญเลาะศีลพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็เมื่อยแล้วบัดนี้อยากเข้าแล้วบัดนี้
เลย
ยังบ่กินข้าวเช้าจักบ่
กินบ่ข้าวเช้า
บ่
อืม
ไข่ลูกถ้าว่าอยู่ประเทศไทยเพิ่นเอิ้นว่าไข่ตั๋วเนาะพี่น้องเนาะ
ไข่ตัว
อาแต่ว่าอยู่ไทยเพิ่นส่วนมากบ่ค่อยได้กินเนาะ
เพิ่นบ่มักเนาะ
บ่ค่อยมีคันอยู่ลาวเรานี่มันมีได้จั่งใดมันมาจากเวียดนามใช่บ่
บ่
ขายมามาส่งมาจากเวียดนามเดะ
ยังไม่เลยมั้
โอ้ ขายต่างประเทศได้เนาะซะ
เออ
ไม่เห็นกินฮะ
มันอยากสอซื่อนี่ล่ะ
บ่มัน
มาเลยเอาท้องแตกเลยบ่กินโอ้มันอยากสอเราซื่อนี่ล่ะแมว
แมวมักหยอกคนพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่ครับ
แล้ว
ไผซะนี่หมู่หมู่ไผหมู่ไผหมู่ทวีหรือหมู่สายฟ้า
หมูเฮา
หมู่เจ้า
หมู่สายพระเอ้ยหมู่บุญทวี
อืม
หมอหยังเกาะลืมละ
หนูนา
ฮะ
หนูนา
หนูนา
หมอนูนา
โอ้
แม่นบ่หมอนูนานี่บ่มาตัดไม้ซอยมื้อน่ะ
อื
คนละคน
ม
คนละคนบ่
เอาเลยครับไผคือมีไปกินลูกชิ้นใหญ่บัดนี้
ตัวมือมันนอนหนุ
ใส่กินเบิ่งดูหั่นน่ะ
ตัวมือมันนอนหนุนะเด้
เบิ่งอืมวิธีเขากินลูกชิ้นใหญ่ ใหญ่ดีได้พี่น้องเอ้ย
ทำกระปั้นเลย
น้อยกว่ากำปั้นบ่นิ้วหน่อยหนึ่งเนาะ
เอาให้น้องเพิ่นกินอยู่บุญบ่กิน
บ่กิน
มันก็จะอายกัน
เอา
นี่รถ
เอา
หมูนิวกินก่อน
กินก่อนวันนี้นะ
เอา เบิ่งหมดบ่นิ้วกินบ่
บาดเดียวเลย
อ
ป้า
อื
ม
เฮาบ่ได้แขนเลยเฮานะ
ม
เฮาแขนได้เฮา
อืมโอ้ย
โอ๊ยโทษเด้อพี่น้อง
อืม
แซ่บเด้อ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
หานะ
อืม
นี่นี่
อืมอืม
โทษๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
มันโดดใส่ของกินพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า ก็แพงอยู่พี่น้องก็แพงสัตว์แต่ว่ามันเรากินข้าวแล้วมันสอเราขนแมว
ปลาตัวเหนียว มอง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 อย่าเห็นมันมอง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 
น้ำเบิดแต่น้ำหูดน้ำจิ้มน่ะ
อืม
อืม
อืมมันนี่ก็เลี้ยงอยู่แมวฮะ แต่มันบดสอดแบบนี้พี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนน่ะ
ไม่สอฮะว่ากินข้าวอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เรื่องแพงชัดมาย้อนกับผู้หนึ่งเหรอเรื่องแพงแมวแพงหมาเนี่ยหมาเรื่องแมวต้องเลยตัว
บ่
อ่ามันมันบ่ได้สอนที่เด็กนี่เพิ่นนี่บ่แม่นว่าบ่ได้กินนะ ได้กินแต่อยากชอบ
แม่น
เอาให้กินก็บ่กิน
อยู่เฮือนน่ะนั่งกินเหี่ยบ่มาใกล้
อืมเนี่ยเอาให้กินก็โอ้อืม
มาตัวบักลายนี่
นั่งอยู่
อืม
อืมนั่งอยู่
ทางไหนเนาะ
มันจะคลองกันได้ยัง
เสียงนกบ่
เอ้ย
นกหยังนกกระเบา
แม่นติ
แม่นบ่
ทางบ้านพี่สายลงมาหาเนาะ
เออบ้านเฮาบัดแม่เฮาเอิ้นว่านกแอ่น
แมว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 อืมทั้งแมวทั้งหมาหมาใครแน่หมานี่
อยู่ใกล้เนาะ
แม่
อย่ามันอย่ามัน อืมครับครับบ่ครับฮะแซ่บบ่ร้อยเหรอ
แมว
อืมน่ะยกอ่ะ
โยนให้หมาพวกครับอ้ายเพื่อนคอยหมด
เป็นหยังเป็นหยังวะ
มันเน่าบ่หรือมันเหี่ย
มันหนาวนะมันหิว
ทั้งมันเอาทั้งเงียบอ่ะ
เสะโอ้ยห่วย
เน่าเลย
หึ
เริ่มยังเน่าเลย
เออมักไข่ลูกเนาะเด็กน้อยเนาะ
อืมมันบ่ได้เน่าหำ
แน่นอน
พูดแล้วบัดบัดเพิ่น
กินมัน
บักน้อยนี่มักกินหยังพี่น้องเอ้ยมักกิน
มาไข่ลูก
อืมบ่อะไรก็ชอบไข่ลูกไข่ลูกแล้วแล้วอ้ายซื้อแล้วว่าซื้อ50,000แล้วว่าซื้อหลายแท้
เออหมดเนาะ
อืมเบิด เบิดก่อนหมู่เลยอืมมักกินไข่เด็กน้อยพี่น้อง
อ่ะอืมจะไปหาแนวใหม่กินอีกอ่ะ
มักกินไข่ลูกโอเครู้เรื่องที่ได้ซื้อไข่ลูกมาถากน้องเพิ่น
กินหลายก็เบื่อแล้วบัดนี้
อืมก็แม่นอยู่
ถ้ามันย่างถ้ามันย่างขึ้นไปบ่เห็นบ่นิ้วเมื่อกี้เนาะ
อืมรอหาบ่นิวบ่นิวอยู่รถอยู่
หาหมู่เนาะย่างขึ้นย่างลง
ลักเฮาอันพังต่อบ่
โดย
จักหน่อย เนาะ
โดย
เข้าลงท้องแล้วก็ยองแล้ว
น้องสายฟ้ากับบุญทวี น้องแก้วงามบุญส่งเรือ ขอบคุณผู้ใหญ่ค่ากับข้าว
ยัง
ไส
อืม
เงียบ
พากันเงียบบ่
อืม
อืมกินข้าวเด้บ่อยากเว้าแล้ว
อืม
มันแซ่บเด้ สร้างบ่มาบ่หำอืม
อาถามบ่ดีพู้นล่ะ
โดย
เดี๋ยวมันมีงานบุญส่งเรืออยากพาลูกพาเมียมาดิ้นก่อนจ๊ะ
ย้านอยู่อิ่มแล้วบ่น่ะนัวอิ่มไวแท้
เข้าเด้อเข้า
อ้าวยังอะน่ะ
จักแล้ว
เขาสิมาตีเพิ่นเพิ่นยังบ่รู้อยู่
เอ้ามาดอกเอิ้นกินข้าวสิไปตีเนาะโพดดอกให้เครียดกันหยังเนาะบุญทวี
โดย
ไอ้กินข้าวซื่อกะแต่ว่าเราได้กินแปลกๆ
กินขี้บ่
อือ
ว่าอยู่
บ่มากับคนล่ะ
อืมเอา
ของของเราบุญทวีสิบ่แม่นติว่าบ่ได้ปล่อยเท่านี้แล้วว่ะ
เบิดปล่อยแค่นี้ตินั่นแหละบัดอิ่มแล้วก็ว้าวแล้วบัดนี้
นึกว่าของเจ้าของเองบ่จักติ
อืม
ว่าแต่ของน้องน้อง
ใช้พิกูพิพิสูจน์กลิ่นมันดูอยู่ทางอยู่ทางใดอืมบ่อยู่ก้นเฮาไปจ้ะนี่
เออ เออ เอ้ามื้อนี้ถือว่าโชคดีพี่น้องเนาะ
เด้อ
ปรับเท่าไหร่มื้อนี้
หึ
ปรับบักสิบเท่าไหร่มื้อนี้โดนไปเท่าไหร่มื้อ
ปั๊บ หมักสิบแสนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ขับรถน้องนิ้วมือเดียวกันโดนปั๊บจ้ะพี่น้องเอ
เด้อ้
ย
บัดนี้ลงคลิปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยววันนี้สิเล่าสู่ฟังบัดนี้ลงคลิปบ่ยาวเลยครับรถบ่นิ้วมือนี้พี่น้องเอ้ยมาพ่อด้านบัดนี้ด่านตำรวจเลยพี่น้องเอ้ยปั๊บแสนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เสียค่าปรับ
แม่นเช่นน้องบุญทวีน้องสายฟ้าว่า
คู่มือ
เช่นมีด่านครับ
สินมีด่านคู่มือ
แม่น
บัดนี้ก็บ่อันเฮาก็บ่ว่าหยังดอกพี่น้องเอ้ยตามระเบียบเพิ่นเนาะ
ตามระเบียบเพิ่นนั่นล่ะ
บ่
ก็เพิ่นเอาตามระเบียบเพิ่นนั่นแหละเนาะแต่ว่า
อัดคลิปบ่ได้บ่มื้อนี้
อ่า
บ่ได้แหล้วเฮ้ยเนาะมันผิดกติกาเพิ่นเนาะ
โดย
ผิดอันน่ะเจ้าหน้าที่เพิ่นแหละเนาะมันบ่งาม
เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
แม่นแต่ว่าก็โดนไปได้เติบเพิ่น
บ่กินบ่หยำพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเว้า180,000บ่
นั่นเพิ่นรุดให้แสนห้าบัดนี้ต่อแสนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มีการต่อราคากันเหรอต่อ
ต่อแล้วบ่มีเงินจ่ายเด้
แม่น
ขอนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าต่อดอกเนาะถ้าเราสิจ่ายเพิ่นหลายเราก็เนาะค่าน้ำมูกน้ำมันเราค่านั้นนี่ก็หมดแหละ
แม่นได้อยู่ขอเพิ่นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็บ่มีเนาะคำสิบ่ให้เพิ่นก็เรามี
เออ ความผิด
มีความปกป้องกฎหมายเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะเออบ่ได้เสียครับค่าเข้าค่าทางบ่ได้อั่นบ่เป็นตากินนะเว้า
แม่น
อ้าวคุณโง่ก็
อยู่
บ่ผ่านบ่ผ่านอื้อกินข้าวราดดีกว่ากินอันนี้ฮะ
มา
แม่น
อย่ากินเด้อเจ็บท้องเด้อ
อืม
เป็นหยัง
มันเน่าแล้ว
ไผล่ะ
บ่รู้คือกัน
ข้าวเม่าบ่ได้
บ่ได้เอาดอกพ่อขอบใจหลายๆ
ขอบใจบ่ได้เอากินข้าวอิ่มแล้ว
หาแต่อิ่มนี่
กินข้าวกินข้าว
อืมบ่อืมอืมตัวนี้มันใครแหน่วะ
ก็กินก็ได้บ่แซ่บแหน่ก็สิกินเพราะมันได้เด้ลูกชิ้นใหญ่เนาะ
อืม
ใช่น่ะอิ่มแล้วไปยืนอยู่พู้นเลยบ่น่ะ
มานั่งพี่ครับ
นั่งพี่ เออ
บ่ได้ปะเน่า
เซ็ตมามัน
เอา
หือ
เซ็ตมาล่ำมัน
อืมเก็บขี้เหงื่อเด้อลูกเด้อกินแล้วล่ะเด้อ
เอา
เลย
บ่บ่ถิ้มไปทั่วทีปเด้อเฮ้ย
เอา
โอ้ยเนาะ
ปิดเบิ่งดูอะอืม อืมพากันอิ่มท้องเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
โดย
หลังจากเที่ยวงานบุญพี่น้อง <laughs> ย่างเมื่อยแล้วก็มาหิวข้าวบาดนี้
แซ่บเนาะ
อืม
อืม
เอออะเก็บแล้วอะเก็บไว้กินลูกชิ้นนี่
อืม
เออ
เอาน้ำมายังมานั่งกินอยู่พี่ติเฮ้ยเอาจับน้ำมาให้หน่อยเฮ้ย
เออ
อืมกินแล้วใส่ก้นหนี้หมดบาดนี้อืมตายเลยเฮา
แอมแอมแอมดื้อแอมดื้อแอม
ข้าว
แอม
เจ็บว่ะ
บรรยากาศก็ดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะลมเย็นคักลมเย็น
กินแบบ
อิ่มไปอิ่มมัน
ทางบอลี่ก็ยังบ่ทันมาเนาะเดินทางมาสองคนกับแม่ย่าวมื้อนี้พี่น้อง
เออมันยาวเกี่ยวเขาได้แล้วบ่มันยาวสำนี้
ได้แล้ว
เออได้ได้มันเหลืองแหละหน้าอ้ายมันใบยังเขียวอยู่เกี่ยวแล้ว
ได้แล้วมีแต่เจ้าไปตามทางพ่อลุงเจ้าให้เพิ่นแหกให้ก่อน
อืม
เพิ่นแหกมืออัน
เด็ดเอาแล้ว
ฮะ
เด็ดเอาแล้วมาถามเลย
ฮะ
ถามแม่มันนี่เด็ดเอาแล้ววะถ้าสิเกี่ยวก็เด็ดเลยเราได้หรอวะ
อืม
อืม
เดี๋ยวมันมีเกี่ยวไม่แล้วบัดนี้
บ่มีเกี่ยว
เกี่ยวจะบ่มี
อ้าว อ่าเก็บลูกเก็บเก็บขี้เหงื่อครับเก็บขี้เหงื่อไว้
ให้มากินซะเนาะนี่เนาะ
ให้รถให้รถมาแล้วเอาเก็บขี้เหงื่ออันนี้ก็เบิ่งนี่นี่อันถุงหยังนี่ถุงไข่บ่
ชิ้นเดียว เลย
กินกันนี่เด้เบิ่งระบาดเฮ็ดให้เบิ่งอืมนี่มันอยากกินเด้อนี่
วิธีกินลูกชิ้นใหญ่เดี๋ยวมาเฮ็ดให้กินให้เด้อมันจั่งแซ่บ
อืม
ใส่งับโลด
อืม
เฮาเฮาเฮากินบ่เฮากินบ่ได้แบบเจ้านะ
บ่ได้บ่
อืมเฮ็ดเฮ็ดนำบ่ได้บ่
อืม
แซ่บ
บ่ได้
มันใหญ่โพด
เอา
เออเอายาซะ
เก็บมาครับเก็บเก็บถ้วยไปไว้ไป ได้แล้วบ่นิว
เขาเป็นยังไง
อ่าได้แล้วพี่น้องเอ้ยบัดเอาละพี่น้องเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยพากันอิ่มท้องเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปสู่เวียกสู่งานต่อเนาะขุดขุมพังหัวพังห้าวเอ้ยบ่แม่นพังหัวพัง
หน่วยมันหกบนรถเลย
ทางรักเสาไฟ
เสาไฟพี่น้องเอ้ยเนาะเออรอท่าทางสร้างมาแต่ว่าจักสิมาบ่มื้อนี้หรือว่า
นี่
นี่ไม่ถึงไฟได้ยินอยู่บ่
จั่งใดก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะเอาเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อมาแต่ลิ้นบุญแล้วก็มานั่งกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะวันนี้ก็บ่มีคำว่าหยังหลาย
สิเน่งสายไฟมา เด็ดบ่เวีย
เฮ้ย
นอกจากคำว่าสบายดีโดยๆบ๊าย
หับหับ
ดีอ่าพี่น้องเนาะ
บาย
ใครจะเอาขวดหน่อย ก็เสียง